เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม ข้อความนี้เป็นพระประถมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงประกาศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2493 ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณพระบรมมหาราชวัง ตราบเท่าถึงปัจจุบัน ที่ได้ทรงทุ่มเทพระวิริยะ พระอุตสาหะ ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาคุณ พระกรุณาธิคุณ เพื่อบำบัดปัดเป่าทุกร้อนของเหล่าอาณาประชาราษฎรมาโดยตลอดระยะเวลาอันยาวนานนั้น ทรงมุ่งเน้นการพัฒนาเพื่อช่วยเหลือคนให้พอมีพอกินไม่อดอยากสามารถช่วยและพึ่งพาตัวเองได้ โดยใช้ภูมิปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ตามหลักวิชาการและสภาพภูมิสังคม มาประยุกต์ใช้อย่างถูกต้องตามสภาพแวดล้อมของพื้นที่และสถานการณ์ ทั้งโครงสร้างการผลิต ปัจจัยการผลิต วิถีชีวิตและวัฒนธรรมประเพณี อันจะนำประเทศไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งในที่สุด ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม แต่ปัญหาสำคัญที่ทรงพบก็คือเรื่องน้ำ ทั้งน้ำกินน้ำใช้และน้ำเพื่อการเพาะปลูกซึ่งเป็นปัญหามากขึ้นมากขึ้นทุกวัน มีพระราชดำริว่า บริเวณยอดเขานั้นไม่มีทางได้รับน้ำจากแหล่งไหนๆนอกจากเมฆและฝน ดังนั้นหัวใจสำคัญก็คือ ต้องหยุดการบุกรุกพื้นที่ต้นน้ำและต้องคืนความชุ่มชื้นให้แก่พื้นที่ยอดเขา ด้วยการยืดฤดูฝนให้นานออกไป ด้วยการสร้างเช็คแดมหรือฝายชะลอความชุ่มชื้นก็ดี หรือด้วยการปลูกหญ้าแฝกก็ดี เหล่านี้เพื่อเป็นเครื่องมือในการกักเก็บน้ำและความชุ่มชื้นให้ต้นไม้ใบหญ้าได้มีโอกาสเติบโต หรือยามฝนทิ้งช่วง ก็ทรงบำบัดปัดเป่าปัญหาด้วยฝนหลวง ต้นไม้ใบหญ้าตลอดจนถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารจึงมีโอกาสเติบโตได้ด้วยตัวเอง ชีวิตทั้งหลายต่างก็ได้รับความชุ่มฉ่ำจากฝนพระราชทานนี้ด้วย นอกจากนั้นทรงแนะนำให้ชาวบ้านตามหมู่บ้านต่างๆช่วยกันรักษาป่าไปพร้อมๆกับการใช้ประโยชน์จากป่า โดยทรงแนะนำให้ปลูกป่า3อย่าง คือทั้งปลูกไม้ฟืนไม้ใช้สอยและไม้ผล ซึ่งชาวบ้านจะได้ใช้ประโยชน์จากป่าที่ปลูกขึ้นใหม่นี้โดยไม่ต้องไปบุกรุกทำลายป่าแห่งอื่น ทรงเรียกว่าปลูกป่า3อย่างได้ประโยชน์4อย่าง ประโยชน์อย่างที่4นี้ก็คือป่าไม้ที่ปลูกทั้ง3อย่างนั้นต่างก็อำนวยประโยชน์ในการอนุรักษ์ดินและน้ำคงความชุ่มชื้นของแผ่นดินไว้ได้เป็นอย่างดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีศิลปะอย่างยิ่งในเรื่องการบริหารจัดการน้ำ ตั้งแต่น้ำหยดแรกที่ไหลจากยอดเขาลงสู่พื้นราบจนไหลลงสู่ทะเล พระองค์ จะไม่ทรงยอมให้น้ำนั้นไหลจากลำธารลำห้วยลงสู่แม่น้ำลำคลองโดยเปล่าประโยชน์ แต่จะทรงกักเก็บไว้ในแหล่งที่เหมาะสม ในลักษณะของอ่างเก็บน้ำขนาดต่างๆหรือตามเหมืองฝายบึงสระแม้กระทั่งในบ่อน้ำของราษฎรที่มีการต่อท่อรับน้ำอย่างเป็นระบบ เพื่อส่งไปให้ราษฎรมีน้ำเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคได้ตลอดทั้งปี น้ำจำนวนเดียวกันนี้เมื่อไหลเข้ามาในแม่น้ำลำคลองโดยเฉพาะในเขตเมือง ก็จะทำหน้าที่ไล่น้ำเค็มหรือน้ำเน่าเสียให้ลงสู่ทะเลในที่สุด ทั้งนี้เมื่อไหลไปถึงปลายทางบริเวณชายฝั่งทะเล ก็จะทรงหาทางกระจายน้ำเหล่านั้นออกไปบำบัดก่อนปล่อยไปสู่ป่าชายเลน เพื่อให้น้ำนั้นมีคุณภาพที่ดีขึ้นพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตสัตว์น้ำทั้งหลายให้เจริญเติบโตต่อไป ปัญหาของน้ำไม่ได้เพียงเกิดขึ้นแก่เกษตรกรในภูมิภาคต่างๆเท่านั้น แม้แต่ในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำกว่าระดับน้ำทะเล ก็มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมแทบจะทุกปี สาเหตุจากน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาถูกน้ำทะเลหนุนประกอบกับน้ำเหนือไหลบ่าพร้อมกับฝนตกหนักจนระบายลงทะเลไม่ทัน สร้างความสูญเสียทางเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม โครงการแก้มลิงจึงเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ทรงนำมาใช้แก้ปัญหานี้ โดยการขุดลอกหนองคลองบึงที่ตื้นเขินรวมทั้งการขุดสระบ่อขนาดต่างๆสำหรับใช้เป็นที่เก็บกักน้ำที่ไหลบ่ามานั้นไว้ นอกจากจะช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังแล้วยังสามารถนำน้ำเหล่านั้นมาใช้ในหน้าแล้งได้อีกด้วย หลังจากที่ทรงเหน็ดเหนื่อยตรากตรำเพื่อพัฒนาช่วยเหลือพสกนิกรของพระองค์ท่านมานานหลายทศวรรษ จึงได้มีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาขึ้นในภูมิภาคต่างๆรวม6แห่ง โดยให้ศูนย์เหล่านี้ทำการศึกษาและเป็นแบบอย่างในการพัฒนาให้เหมาะสมกับสภาพท้องถิ่นและภูมิสังคม อย่างสอดคล้องกับขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นนั้นๆ เพื่อให้ราษฎรได้เข้าไปดู ไปศึกษาหาความรู้ความเข้าใจและเห็นการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ในอันที่จะนำไปประกอบอาชีพที่ยั่งยืนของตนเองได้ต่อไป ทรงเปรียบเทียบศูนย์ศึกษาการพัฒนาเหล่านี้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติที่มีชีวิต นอกจากนี้ยังทรงตั้งมูลนิธิชัยพัฒนาขึ้นเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2531 มีสถานะเป็นองค์กรเอกชนที่จะคอยสนับสนุนภาครัฐและภาคเอกชนต่างๆ เพื่อเสริมความช่วยเหลือให้แก่ราษฎรของพระองค์ได้อย่างรวดเร็ว ทันการ และอย่างมีประสิทธิภาพด้วย ส่วนการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างยั่งยืนนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชกระแสรับสั่งอยู่เสมอว่า ประการสำคัญที่สุดก็คือ ต้องเข้าใจพื้นฐานของความพอเพียง คือภาวะการอยู่ได้ กินได้ และไม่โลภ ถ้าเกิดความโลภขึ้นเมื่อไหร่ พื้นฐานของความพอเพียงก็จะหายไป ด้วยเหตุนี้ โครงการตามพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่และเศรษฐกิจพอเพียงจึงเกิดขึ้น โดยที่ทรงวางแนวทางการดำเนินงานไว้ว่า เกษตรกรที่ยึดแนวทางทฤษฎีใหม่ ควรมีการแบ่งหรือจัดสรรพื้นที่ให้เป็นสัดส่วนอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีน้ำเพียงพอต่อการเพาะปลูกข้าว ทำสวน ทำไร่ หรือปลูกพืชอื่นๆได้ตลอดทั้งปี โดยยึดหลักของพื้นที่ขนาดเล็ก โดยเฉลี่ยของเกษตรกรไทยโดยทั่วไป คือประมาณ 15 ไร่ ในอัตราส่วน 30 30 30 10 คือน้ำ 30% นาข้าว 30% พืชสวนพืชไร่ 30% และที่อยู่อาศัยโรงเรือนต่างๆอีก 10% ซึ่งจะอนุมานได้ว่าเกษตรกรจะมีน้ำใช้ มีอาหารเลี้ยงชีพ และมีชีวิตอยู่ได้อย่างพอเพียงและเพียงพอ ทั้งยังอาจมีผลผลิตเหลือที่จะขายเป็นรายได้เสริมอีกด้วย เมื่อข้าวปลาอาหารมีพอกิน สมาชิกในหมู่บ้านไม่ต้องออกไปทำงานหนักในท้องถิ่นอื่น ปัญหาและความเดือดเนื้อร้อนใจผ่อนคลายลง วิถีชีวิตและวัฒนธรรมในหมู่บ้านกลับมามีความเรียบง่าย มีการช่วยเหลือพึ่งพากัน วิถีไทยที่มีความสุข สงบ ทั้งกายและใจ ก็จะกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นปราชญ์และทรงภูมิปัญญาอย่างเหลือล้น ทรงพระปรีชาสามารถทั้งด้านศาสตร์และศิลป์หลายแขนง ทรงเป็นทั้งจิตรกรและช่างภาพชั้นเยี่ยม ได้ทรงพระราชนิพนธ์บทเพลงอันไพเราะไว้มากมาย ทว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะด้วยความแช่มชื่น จากความสุขความสมหวังของพระสกนิกรผู้ยากไร้ ดูเหมือนว่าจะเป็นบทเพลงที่ไพเราะที่สุดสำหรับพระองค์ท่าน ผลที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่ทรงมุ่งการพัฒนาด้วยการแก้ไขปรับปรุงคุณภาพของดิน น้ำ ป่า และคนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ราษฎรสามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้ โดยไม่ต้องทำลายทรัพยากรธรรมชาติ ตามแนวทางที่ว่า คนและธรรมชาติต้องพึ่งพาอาศัยกันนั้น ได้ทำให้ความทุกข์ยากของประชาชนที่ได้ทรงขจัดปัดเป่ามาโดยตลอด ตั้งแต่ทรงครองราชย์ตราบจนปัจจุบัน ปรากฏเป็นความพอมีพอกิน ความสงบร่มเย็น ความปิติ และความอบอุ่นในดวงใจของคนไทยทั้งปวง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย โดยได้รับอนุญาตจากมูลนิธิชัยพัฒนา จึงได้จัดสร้างสถานที่แห่งนี้ขึ้น เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามสถานที่แห่งนี้ว่า ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ นอกจากสิ่งแสดงต่างๆภายในอาคารนิทรรศการแห่งนี้แล้ว บริเวณใกล้เคียง เราจะได้ชมสิ่งแสดงต่างๆ ที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อาทิ แปลงหญ้าแฝกที่เป็นหลักสำคัญในการป้องกันการชะล้างพังทลายของดิน แปลงทดลองแกล้งดินในการแก้ไขปัญหาดินเปรี้ยว บ่อบำบัดน้ำเสียแบบฝังใต้ดิน กังหันน้ำชัยพัฒนา และอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนั้น บริเวณภายนอกอาคารได้มีการจำลองภูมิประเทศของไทยทั้ง 4 ภาค ซึ่งท่านจะได้เห็นแนวทางการบริหารจัดการ พัฒนาที่ดิน การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำลำธาร โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่จะนำไปสู่การมีชีวิตที่พอเพียง ซึ่งผู้ชมทั้งหลายจะสามารถน้อมรับแนวพระราชดำรินี้นำไปปรับใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข พร้อมทั้งช่วยรักษาทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่าของประเทศ ให้เกิดความสมดุลและยั่งยืน อันจะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า ความผาสุกของอาณาประชาราษฎร์และความมั่นคงของประเทศชาติ สมดังพระราชประสงค์สืบไป